สวัสดีครับพ่อพายครับ สวัสดียามดึกครับ ง่วงหรือยังครับ ง่วงหรือยัง วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ผมจะถามพ่อพายหน่อยเมื่อคืนพ่อพายรู้ตัวหรือเปล่า ว่าพ่อพายเอางาปักดิน ฮะอะไรนะ พ่อพายจะเอางาปักดินอีกเหรอจะปักเลยครับพ่อพาย ดึกแล้ว มาส่งพ่อพายเข้านอนอ่ะ นอนหลับฝันดีนะ ครับ ได้ครับ พ่อพายง่วงหรือยัง ขอเสียงอีกรอบครับขอเสียงอีกรอบครับ ขอเสียงอีกรอบโอ้พ่อพายโยกโยกแล้ว
ระวังนะ
<laughs> โยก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  โยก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  โยกเยกโยกเยกโอ้พ่อพายเอาหลับฝันนี้นะพ่อพายนะ อ้าวทางนี้
ครับพี่
เป็นอย่างไรบ้างมามาถึงแล้วบ่นี่
มาถึงเมื่อประมาณบ่ายสามครับผม
บ่ายสามเนาะ
ครับพี่
โอ้ มากับฝนเลยนะเนี่ย
มากับฝนพี่ครับ <laughs> ครับผม
โอ้เอาเอาเอา กำลังกางมุ้งหมดเนี่ย
กำลังกางมุ้งจะนอนแล้วพี่
เอาเอาหลับฝันดี
ครับผมพรุ่งนี้สู้งาน
ไม่ไม่เปียกเนาะไม่เปียกใช่ไหม
ไม่เปียกไม่เปียกพี่ครับ
โอเคโอเค
ครับผม
ทางนู้นก็ไม่ต่างกัน
ครับผม
ทางนู้นก็เฉอะแฉะไปหมดเลย เออสภาพเดียวกันเลย
ครับผม
เอาหลับฝันดี อ่ะทีมช่างที่มาจาก สารคามนะครับ พ่อพายก็โยกเยกโยกเยก นี่ครับบรรยากาศวันนี้ฝนตกหนักฮะ บริเวณพื้นที่ก็เฉอะแฉะไปหมดเลย นี่ แต่พ่อพายยังไม่นอนนะ ดูบั้นท้ายพ่อพาย ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเลยนะฮะ พ่อพลายครับพ่อพลาย ผมอยู่ตรงนี้ครับพ่อพลาย หันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาหน่อยจะถาม พ่อพลายครับ คืนนี้นอนกี่โมง บอกหน่อยครับจะมาหา จะมาถ่ายคลิป พ่อพลาย
หายเลยเหรอ
พ่อพลายนอนกี่โมงครับคืนนี้ เอาพ่อพลายอย่าคึกสิครับอย่าเอางางัดโซ่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยทักไม่ได้เลยนะเนี่ย ทักแล้วพ่อพลายโชว์พลังตลอดเลย เออ พ่อพลาย อย่าทำอย่างงั้นไม่เอาครับ เออ โอ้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 ทักไม่ได้เลยเจอเอ็ดมานาที่โชว์พลังตลอดเลยนะเนี่ย
งาหัก
เออ
พี่มะนาวมาดิมะนาวเขาเห็นแล้วยิ่งแบบไม่ยิ่งไง
พ่อพลาย ฮะ
เขายิ่งเห็นคนนั่นเลยไปดึงโซ่เดี๋ยว
เออเขาเจอผมแล้วเขาชอบโชว์พลัง
งาค่ะ
ไม่เดี๋ยวเขายิ่งดูยิ่งโกรธไง
ใช่เดี๋ยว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 งาท่านเป็นรอยไม่สวย
เออเขางัดโซ่หักได้นะงาน่ะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เอาลงพ่อเอาลงครับเอาลง
เอาพี่ไปห้ามหน่อยแล้ว
พ่อพ่อฟังพ่อก็เอาลงนะครับอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวงาหัก
เวลาเวลาเวลาเขาตกมันแล้วไปใกล้ๆกันแล้วเดี๋ยว
นี่ฮะโชว์พลังฮะโอ้โหงัดโซ่อยู่เลยฮะ
เลยไง
เออ
คำนี้พ่อพลายงัดโซ่อยู่นะฮะ
พายเดี๋ยวงาหัก
พ่อครับไม่เล่นครับพ่อพ่อเอกเดี๋ยวงาหักนะ
จะให้งากำจัดไง
อ๋อใช้งานกำจัดเหรอ
เออให้งากำจัดปลวกเหรอ เออ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวงานไม่สวยพ่อ
เอางางัดโซ่ครับคืนนี้
งาเป็นรอยงา
เอาละพ่อพายเต็มที่เลยครับจัดเต็มเลยครับผมสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้
เอามีปัญญาลืมยุ
ชี้หน้าแล้วพ่อชี้หน้าแล้ว
เอาห้าม
เออ
ไหน
ห้ามไม่ฟังก็ต้องต้องเชียร์สิครับ
ยุ
เออ เอาคำนี้พ่อพายจัดเต็มฮะก่อนนอน ดูพ่อพายโชว์พลังเหมือนเช่นเคยครับนี
ไม่เอาพองานไม่ดึงไม่ดึงเอ้ยพ่อ
่
พ่อพาย
นี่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 เอาแล้วครับพ่อพายจัดแล้วฮะโอ้โหโอ้โห
พ่อพายไม่ดึงสาธุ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 
โอ้โซ่ไม่ขาดนะครับงาก็ไม่หักฮะแข็งนะฮะ
พ่อโชว์
เก่งมากเลยพ่อพาย สู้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 
พ่อโชว์พลังพ่อโชว์
โอ้สู้ครับสู้ครับสู้รอบดึกครับเยี่ยมครับโอ้โหเชียร์พ่อพายเต็มที่เลยฮะตอนนี้ฮะ
พ่อโชว์พลัง
อือหือยิ่งยุยิ่งขึ้นฮะตอนนี้ฮะ
เฮ้ย
พ่อพายไม่ดึงพ่อพาย
อย่าไปยุอย่าไปยุพ่อเดี๋ยวงาหัก
เอาเอา เอา เอาพ่อพายว่าหักก็หักตั้งนานแล้วเมื่อวานหนักกว่านี้อีก พ่อพายแทงทะลุครึ่งงาเลยเมื่อวาน งาแข็งมาก
งาเป็นรอยพ่อเอกพ่อเอกต้ามาแล้วต้าต้าเร็วๆพ่อเอกงัดงาอ่า
อืมเดี๋ยวงานเป็นรอย อ่า
เออกลัวกลัวต้ามา
เนี่ยแต่หน้าเป็นรอยยิ่งไปยุยิ่งเอาใหญ่เลย
เออ เดี๋ยวงาไม่สวย โยกแหละโยก
อ่ะตอนนี้ก็โยกโยกนะ
เวียนหัวไงเนี่ยเวียนหัว
อืม
เอาฝนเพิ่งหยุดตกครับ
น้ำมันอาบแก้มเลยอะไหลเป็นทางเลย
สภาพพื้นที่ก็ เฉอะแฉะพอสมควรเนาะ
เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็อยู่ได้นะฮะ
โอ้ กว่าจะถึงเดือนเดือนทรมานเนาะ
อืม
น่าสงสารเนาะท่านแต่ดีนะพ่อยังจำได้
นี่ฮะ เฉอะแฉะไปหมดเลย
ท่านยังแบบควบคุมอารมณ์ท่านได้นะ
ใช่
อ่ะแห้งนะครับ
ยอดเป็นช้างอื่นโอ้โห
นี่คือพื้นที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรา
รู้เรื่องแล้ว
เป็นเรื่องเลยอ่ะยังแม้แต่ควานยังเดินผ่านจับช้าง
หลังจากฝนตกนะครับก็จะ เห็น
ใช
น้ำ
ท่านได้
่
เพราะพายสุดยอด
เจิงเมื่อกี้ฝนตกก็ยังเจิงนะแต่ว่าแห้งนะตอนนี้ แห้งไวมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไหลออกไปนู่นนะครับ ออกไปทุ่งนาเนาะ
ยอดเลยเทวดาลงตัว
เป็นทางน้ำ ปูดออกไปตรงเลยมันก็จะเป็นทุ่งนาเป็นนาข้าวที่เขาปลูกข้าวกันอยู่ นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่เราอยู่เนาะ ก็มีบางส่วนยังมีน้ำขังอยู่ นะฮะก็จะนอนเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลังนะครับ หมู่บ้านยูทูบเบอร์เรา
น้ำน้ำ
ค่ำคืนนี้
เออ
น้ำน้ำสู้สู้
ไอ้น้องน้ำมาเหรอ
น้ำน้ำบอกสู้สู้
น้องน้ำ
น้ำน้ำสู้สู้
คิดถึงอยู่นะพี่ตั้มคิดถึงอยู่นะว้าข่าวจัด
ใช่ พี่ตั้มกับกล่องคิดถึงอยู่นะน้ำน้ำ
อืม
ฝนซาแล้วครับ ตอนนี้พ่อพายก็โยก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 เนาะ
โยกอยู่โยก
ไม่รู้เป็นไรนะเจอแอดมานาพ่อพายจะชอบคึกคึกนะฮะ
บอกตาบอกเวลาเวลาท่านเล่นโซ่ท่านอยากจะยืนดู
ใช่
ชอบเล่นโซ่ชอบงา
ไม่รู้ท่านท่าน
ใช่
แทงดิน
ทำ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้
ทำใส่